สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเกมใหม่มาแนะนำนั่นก็คือเกม Tarisland ซึ่งเป็นเกม mmorpg ที่กำลังฮิตมากๆในฝั่งยุโรปและอเมริกา ซึ่งธีมและกราฟิกเนี่ยจะเน้นความเป็นแฟนตาซีแบบยุโรป ที่คุณต้องรับบทเป็นนักผจญภัย ผู้อาศัยอยู่ในดวงดาวที่มีเทพ 3 ฝ่ายขัดแย้งกัน และคุณต้องเลือกว่าจะเชื่อหรือต่อต้านการชี้นำของพระเจ้า ก้าวข้ามความขัดแย้งและเป็นฮีโร่ของยุคสมัย ซึ่งทีเด็ดของเกมนี้ก็คือคุณสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ทั้งเวอร์ชัน PC และสมาร์ทโฟน แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักแต่ละคลาสและความสามารถเบื้องต้นของพวกเขากันก่อนดีกว่าว่าคลาสไหนที่เหมาะกับการเล่นของคุณ เริ่มจากอาชีพแรกกันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ อย่าง Warrior นักรบระยะประชิดที่โดดเด่นทั้งการใช้ดาบและโล่ ซึ่งต้องใช้ค่า rage หรือความโกรธในการใช้ skill ซึ่ง Warrior จะมีทั้งสองสายคือสาย rage ที่เน้นสร้าง damage หนักๆด้วยค่าความโกรธที่มี และอีกสายก็คือ War Shield ที่ใช้โล่ในการรบ เป็นสายแท้งที่เน้นใช้โล่โจมตีและฟื้นฟูค่าพลัง ซึ่งอาชีพนี้เป็นแนวหน้าของทีมที่ยืดหยุ่นในการใช้งานมากๆ Paladin นักรบศักดิ์สิทธิ์ที่ขับไล่ความชั่วร้ายด้วยแสงสว่าง อาชีพทรงพลังที่เล่นได้ทั้งโจมตีและป้องกัน Ranger นักธนูผู้ปราดเปรียวเน้นสร้าง damage ระยะไกล ฝึกสัตว์ร้ายเป็นผู้ช่วยและวางกับดักล่อศัตรูสู่ความตาย Barbarian Fighter เผ่านักรบสัตว์ที่ใช้ skill โจมตีด้วยสายฟ้าและป้องกันด้วยพลังเยือกแข็ง มีทั้งความคลุ้มคลั่งและเยือกเย็น Bard นักกวีผู้ใช้เสียงดนตรีได้ทั้งโจมตีและเยียวยา รับพรจากเสียงกระซิบแห่งดวงจันทร์นำทางเหล่านักผจญภัย Priest นักบวชผู้ปัดเป่าความมืดด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะใช้โจมตีด้วยแสงสว่างหรือเร่งการฟื้นฟูของพวกพ้องเธอก็ทำได้อย่างโดดเด่น Mage นักเวทสายทำลายล้าง คุณต้องเลือกเองว่าจะทำลายคู่ต่อสู้ด้วยเปลวไฟหรือใช้เล่ห์เหลี่ยมของพลังเยือกแข็ง Shadow Swordsman นักดาบผู้เร้นกายในเงามืด โดดเด่นทั้งการลอบโจมตีแบบเป้าหมายเดียวและโจมตีหมู่ Phantom Necro ผู้เชื่อมโยงชีวิตและความตาย บงการวิญญาณให้เป็นได้ทั้งสายโจมตีและ support ทีม จะใช้เวทรักษาเพื่อนหรือสูบวิญญาณของศัตรูก็เลือกได้เลย มาดู gameplay กันบ้างครับผมสำหรับการควบคุมของเกมนี้นะครับก็ใช้ปุ่ม WASD ในการเคลื่อนที่นะฮะแล้วก็ใช้ปุ่ม Space Bar ในการโจมตีกด skill ด้วยปุ่มตัวเลขนะครับซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็คือ Barbarian Fighter นะครับซึ่งสามารถเล่นได้ 2 สายก็คือสาย Thunder นะครับซึ่งเป็นสาย damage นะครับส่วนสาย Frozen นะครับก็จะเป็นสายแท้งนะฮะ เอาละนี่คือตัวบอสตัวเบ้งนะครับที่เราต้องจัดการนะครับซึ่งแน่นอนว่านอกจากความสนุกนะฮะการยืนฟันเนี่ยเราต้องมีการ move เพื่อหลบการโจมตีของบอสด้วยนะครับผมนี่แล้วก็ซัดเข้าไป พอมี skill พร้อมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาชีพ Barbarian Fighter นะครับ คลาสนี้เนี่ยจะถึกมากๆ นี่ ยืนอาบ skill บอสให้ดูเลยทีเดียว และจากนั้นก็ ฟันๆไปฮะ สู้ๆไป มีการแบบเดินหลบเล็กน้อยนะครับมีการปาขวานด้วยนะฮะ skill ของเขานะครับผมนี่ก็เรียกว่าเป็นฉากแรกเลยนะครับ พอสร้างตัวเสร็จเนี่ยเราก็จะเจอกับ event sequence นี้นะครับ ก็พอจัดการได้แล้วก็ เรียบร้อยฮะ จริงๆแล้วเกมนี้เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็มี cutscene ที่สวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของตัวละครต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ในโลกแห่ง Tarisland แห่งนี้นะครับผม และก็อย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งบน PC และมือถือนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟิกเวอร์ชั่นมือถือกันบ้างดีกว่าครับผม และนี่ก็คือตัวอย่างของ gameplay ในเวอร์ชั่นมือถือนะครับตอนนี้เขาก็สอนการควบคุมเบื้องต้นนะฮะว่าซูมทำยังไงนะครับก็ใช้ 2 นิ้วนะครับ จิบเข้าจิบออกนะฮะและแน่นอนว่า interface ของ skill นะครับก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นที่โล่งๆ ให้ใช้นิ้วโป้งซ้ายเนี่ยควบคุมการเคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็อาชีพที่คุณเห็นเนี่ยก็คือ Phantom Necro นะครับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ ซึ่งลูกไฟรอบๆตัวละครเนี่ยก็คือดวงวิญญาณที่เก็บมาได้นะครับ ซึ่งจำนวนดวงวิญญาณเนี่ยก็จะเกี่ยวโยงกับการใช้ skill นั่นเอง แล้วนี่ก็เหมือนจะเป็นบอสนะครับ มาแล้วนะครับเป็นแบบ Gnoll ตัวเบ้อเร่อ ก็คือนี่เรากำลังทำ quest นะครับ ปกป้องหมู่บ้านจาก Gnoll Chief นะครับ ก็คือ Gnoll หัวหน้าตัว Gnoll นะฮะ เหมือน นี่ skill เขาจะมาแล้วก็ต้องเดินหลบนะครับผมแล้วก็ อาศัยการยิงแบบ หรอยๆ ซึ่งแน่นอนว่าอาชีพนะครับคลาสนี้ก็จะมีทั้งแบบประชิดและก็ระยะไกล ซึ่ง Phantom Necro เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาชีพระยะไกลนั่นเอง แล้วคุณดู skill ฮะยิงได้แรงมากๆนะครับ ตอนนี้เหมือนเจ้าโนยักษ์นะครับกำลังจะชาร์จการโจมตีนะ ตัวละครเราก็เลยบอกว่าให้ถอยออกมา นี่ไงกวาดได้ท่อนซุงไปหนึ่งที แล้วเราก็ปิดบัญชีมันไปเลย เรียบร้อยฮะ NPC ส่ง quest ก็อยู่ตรงนี้นี่เอง
Uncash tribe faces many threats, and we thank you sincerely for helping the tribe resist the attack by the gnolls.
เขาก็บอกว่า เผ่า นี้นะครับ Ancrash เนี่ยก็เจอ ภัยคุกคามมากมายเลย แล้วก็ขอบคุณเรานะครับที่ช่วยป้องกันให้เผ่าของเขาเนี่ยปลอดภัยจากเจ้าโนตัวเมื่อกี้นี้นะครับผม
Uncash tribe faces many threats, and we thank you sincerely for helping the
อันนี้ก็จะเป็น quest ใหม่นะครับ ก็สามารถรับ quest ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องไปพร้อมกับผองเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะครับ ดูแล้วถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะ Mood and Tone ออกไปทางฝั่งยุโรปนะครับ cutscene ก็ ดูดีทีเดียว
The situation has changed. I must go to the altar immediately to perform the sacrifice.
บอกว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วเจ้าหมอนี่ก็จะมุ่งหน้าไปก่อนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอเค ผมชอบสัตว์ขี่มากเลยนะทำออกมาดูดีทีเดียว เอาจริงๆนะครับ gameplay แบบ MMO ของ Tarisland เนี่ยเน้นการเล่นเป็นทีมนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีบอสมากมายคุณได้ไปท้าทายนะครับ นอกจากนี้ทีมเวิร์กเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะคุณจะไม่มีทางพิชิตบอสได้เลย ถ้าเกิดคุณไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณต้องการฟาร์มไอเทมเจ๋งๆนะครับ คุณต้องวางแผนกลยุทธ์ให้ดีเพื่อพิชิตบอสเหล่านี้ให้ได้อ่ะผมยกตัวอย่างนะครับบอส Ancient Tree นะครับหรือว่าต้นไม้โบราณตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเป็น Barbarian นะครับสายแท้งเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือล่อการโจมตีของบอสให้มาตกที่เรานะฮะให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้สายโจมตีระยะไกลเนี่ยทำ damage นะครับ นี่แบบนี้เป็นต้น ซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของ Barbarian สายน้ำแข็งเนี่ยจะมีความอึดมากกว่าสาย Thunder นะฮะแน่นอนว่าถ้าเกิดบอส summon ลูกของมันออกมานะครับเราก็ต้องมีหน้าที่จัดการนะครับไปดึงมันมาอย่าให้มันไปรบกวนเพื่อนในปาร์ตี้ของเรานั่นเอง และเมื่อเอาชนะมันได้นะครับคุณก็จะได้รางวัลสมกับความเหนื่อยยากที่ร่วมมือจัดการกันมา จริงๆ แล้ว Tarisland เนี่ยเป็นเกมที่คนไทยเคยมุดไปเล่นเพราะความ hype และเป็นเกมที่กระแสดีอย่างที่บอกนะครับ คือนอกจากจะจัดทีมลุย dungeon กันแล้วเนี่ย ตัวเกมยังมีระบบ craft ของที่ละเอียดมากๆ เรียกว่า craft กันตั้งแต่อุปกรณ์สวมใส่ไปจนถึงเครื่องประดับเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังมีระบบ PVP นะครับ ใครที่มั่นใจว่าตัวเองเจ๋งเนี่ยก็สามารถไปท้าดวลกับคนอื่นเขาได้ และพอมี PVP เนี่ยผมเชื่อว่าสาย hardcore เนี่ยจะชอบมากๆ แถมยังมีระบบตกปลาที่สามารถรวบรวมวัตถุดิบได้อีก เอาเยอะเข้าไป ฮึบ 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 ระหว่างตกปลาเนี่ยเขาก็จะมีเพลงประกอบให้ฟังเพลินๆนะครับ เพราะเขาได้มือดีอย่างรัสเซล บาวเวอร์อดีตนักแต่งเพลงชื่อดังของ Blizzard ที่เคยฝากผลงานไว้กับ Diablo StarCraft และ Warcraft มาแต่งเพลงให้ Tarisland อีกด้วย ใครที่โหยหา MMO เจ๋งๆนะครับ ผมก็อยากให้ลองเกมนี้ดู เพราะเราเนี่ยไม่ได้เห็นธีม MMO แบบนี้มาสักพักแล้ว นี่ยังสามารถเล่น cross platform กันได้ด้วยนะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ที่ description นะครับ การผจญภัยที่ไร้ขีดจำกัดกำลังรอทุกคนอยู่ โหลดมาเล่นกันเยอะๆ ไว้เจอกันในเกมนะครับ